นี่นะครับ เอาจริงมันแน่นนะครับ มันไม่ใช่มันไม่แน่น แต่พอเจอบล็อกทดมันก็เลยดูแบบ อ๋อมันก็เลยดูแบบว่าไม่แน่นไปเองนะครับ แต่จริงๆมันแน่นมากนะครับ ต้องเจอบล็อกทด นี่บล็อกทดใส่ไปใส่ตัวแปลงนะครับนี่ตัวแปลง บล็อกทด บล็อกทดอาจารย์อึ่ง อาจารย์อึ่งแนะนำมาครับ กินในหน้าไปเรียบร้อย ท่านตะเกียรติ ที่แนะนำนี่กินในหน้าใช่ไหม ยิ่งกว่าหยิบลงตะกร้าอีก นะครับ นี่พอใช้บล็อกทดนะครับนี่ สบาย พอใช้บล็อกทดก็จะแบบนี้นะครับ สบายประหยัดแรง